สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขูสุขคนนะจ้า วันนี้มายำหมูหุงเหลืองเด้อพี่น้อง หุงเหิมตำหมูหุงเหิมกินเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ยำหมูหุงให้ให้ลูกสะใภ้ไปตำกัน
เงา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 
ตำหมูหุงมากินตำหมูหุงน้ำกันมา เขามาเอาเคยหลดนะ
ลุงวงออกเวียกเนาะ ลุงวงออกเวียกปะ
เอาเครื่องสะดาว
ฮะ
เอาเครื่องสะดาวเอาตู้มัน
เออมาเอาตู้โซดา แม่ควมมาแล้ว ของมันเอามาน่ะ
มันเอามามันก็เอาแล้วเคยเอาของมันเคยใส่ใส่ของมัน
แข่ง
รถเขาเขาออกเห็นเวียกแล้วเมื่อในวันที่สอง
เอาเฮ็ดเวียกล่ะ
เออวันที่สองแล้วเขาก็
เห็นนะบัก
ออกแต่วันที่หนึ่งพุ่น
หายมันมันเอาเครื่องมันไปเมื่อแต่เมื่อวานเนี่ย
ออกแต่วันที่หนึ่งพุ่นแล้ว
เห็นร้อยเสื้อเอาไปแล้ว ผมโพนไปเว้าดอก
มังหูเหิมผู้ที่เป็นมันปูพี่น้องเอ้ยผู้ที่แซ่บเรื่องเฮ้ย
ใจไม่เองเลยเด้อ
พอสิสิยำหมดแล้วเอาเข้าตู้เย็นบ่ หรือแนวใด
ยำมดเลยพี่ช้างมันอ่อนมันไม่ใช่ไปเป็นกินทางในมันยำมาแต่เปลือกนอกบ่มันแข็งอะไร
ถ้ายังว่าอยู่ใจมันให้เฮาเด้อ
น่ากับใจมันแล้วก็เอาไปกิน
บ่ยำอันอันอันนี้ข้างนอกมันนี่หมดนะสิปะใจให้พวกเจ้ากินความหมายเข้าใจบ่
อืม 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 เออยำมดว่ะ
ยำอันตัวนอกเปลือกนอก
อย่ายำหลายๆคันว่าผมยำคันตำแล้วมันพอตำแล้วนี่กินบ่หมดแล้วมันหลายเลยนะพี่น้อง
อืม เก็บอันนี้
เอาผักมาค่อยนี่จะไปตามกิน
อืมอืมเอ้าไม่ได้พัก
ผักได้ก็ดี
พักให้อารามแบ่งให้เรามากินเลยเนี่ย
มาประทาดนะพอแล้ว
บ่อยากแบ่งเอาบ่มากระถิน
แบ่งอะไรไหม
แบ่งเอาก็ได้แล้วกำลังแบ่งมันมีแนวใส่
เอาแล้วผักละลาย
ไอ้ถุงเด้อ
ถุง
ว่า
ถุงก็มีเรียบร้อยแต่ถุงก็ซ้ำเดียวก็มาเอานั้นเอานี้เลยได
เด้ทุกอย่างเลยเด้ทางมาทุกอย่าง
้พี่น้อง
เออ
เอาฮุบให้แล้วแน่
จะถุงยางพี่สั่ง
อะ
ถุงยางให้ขนม
จะใส่ตีนบ่ใส่มือ
เอาขนมมาเฮือนนะ
ทุกอย่างให้ขนม
ตรงย่างใส่ขนมใส่พี่ชังใส่อันนั้น กาแฟ
ใส่ขนมมันนั่นเด้
เก็บเอาเลย
จะขนมยัง
ขนมหวานในฉันแม่
ขนมโขกวะ ขนมโขก
ขนมโคกว่าน
ขนมจะ
หรือขนมไข่
นี่เด้
แล้วขนมครก
เออเออขนมทอดเออติม
เจ้าชัยหวานเนี่ยดิฉัน
พอดีญาติเดียวกับเจ้าเด้
โอ๊ยพอแล้วใส่ลายนะเออ อันนี้ตรงนี้
แล้วก็ยุบมาหุงใส่แล้วก็ปกเพิ่งเรื่องเมือกก็ลด
อืมเมื่อละกะล้นเฉยเลย
ได้ได้ได้การ
หามาผู้เดียวบ่หลานสาวเนี่ยบ่ได้เอามานำบ่ผู้หนึ่ง
โอ้มาอยู่น้ำพุมันอยากมาบอกมาเขาสองภาษามาค้านึก เออพวกมันก็อยู่พวกมันนอนบ่สบาย อีนั้นไม่ได้กินข้าวเลยอยู่น้ำพุ
แม่มันคล้ายๆเครื่องบ่
อืม ขายไปแล้ว
หนักเนื้อหาหมอ
เขาว่าจากเมื่อเกี่ยวข้าวกันซื้อบ่เมื่อได้เดือนได้ป่ะเกี่ยวข้าวอันเงินดองวะตัวไปไปรูด
เขาเกี่ยวแล้วข่าวเขา
โอ้เขาเขาสุกแล้วคือว่า
มันเริ่มชุกแล้วแถว
ทางดองทางนี้ก็บ่ได้อยากไปมีแต่อยากไปหาเงินลูกเดียว
ถ้าเห็นอยู่คาเฟ่เลย
ค่อยนี่อยากไปคันบ่ยากบ่ของต้องค่อยสิไปค่อยยังอุกอยู่เนี่ยเด้ออู้อุกนำอีกุ้งนี่ อีกุ้งบ่พาวเกิดลูกกับใครนะพาวก็แห้งยุ่งคันเกิดเกิดแล้วเกิดวิทย์ไว้นะวิทย์แล้วแหละเออ่ได้แล้วบัดนี้มันเป็นเกิดวิทย์เลยใคร
บ มัน เดือนคลองเดือนนี้บอก
พ่อคู่มือ
จักยามเลยมันจะออก
โอ้เพียงคลองคู่มือ
จักยามใดมันได้บาดนี้ฮะ
เบิ่งท้องน้อยๆเนาะจักนี่เด้อ
อ่าคันว่ามันได้ปุ๊บออกพื้นออกไฟแล้วเออข้าวบ่ทันได้สุกแล้วได้ได้จัก
จักสิว่า
สิบกว่ามื้อนี่
อืมสำบาย
ไปอยู่แล้วไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ดองพุ่นแหล้วทางดองพุ่นก็
มันออก อยู่พุ่นเขาเจ้าให้อันแค่นแค่นเกี้ยวเอาเข้ากับมือละเป่าละเป่ากับพวกเกี้ยววันละแสนเนาะมือละเป่ากับพวกเกี้ยวนะ
ไปก็ บ่ฮู้แหล้วว่าเท่าใด สบายดีอีกเถื่อที่สองเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แม่จี้ก็ ยำมะฮุงแล้วเด้อพี่น้อง มะฮุงก็ยำแล้วแล้วกระถินก็พร้อมตำเด้อพี่น้องเอ้ยมะฮุงเฮามะฮุงเด้อเออเฮ้อเลยแม่จี้ก็เลยไปซื้ออันเครื่องสิมาตำมะฮุงเด้อพี่น้องเด้อ แม่จี้ก็ไปซื้ออันมักเล่นเด้อพี่น้องได้มักเล่นเด้มีมักเล่นนำเด้อพี่น้อง ซื้อมักเล่นครึ่งกิโล มาแล้วก็ซื้อยาให้หลาน มียาดีไข่ ไข่แล้วก็มียาดีหวัดแล้วก็มียาดียืง สองอย่าง
อ๋อ
แม่จี้ซื้ออันนี้ แม่จี้ห้องมหาหิงเด้อพี่น้องตัวนี้แบบท่าท้องท่าอย่างนี้เป็นยาทาเด้อเป็นน้ำอันนี้ยาทาพี่น้อง
แต่ก็คือว่าผ้าสีขาวมันเนาะ
อืมสีดำก็มี อันนี้ก็เป็นยาทิฟฟี่แล้วก็มีอันซาร่ามีเบบี้ดอย ดีน้อยดีหยิงซื้อให้หลาน ซื้อให้นางตุ้ยเด้อพี่น้อง ที่ซื้อแล้วก็ซื้อ
ซื้อให้เท่านะโม
ให้เท่านะโม บ่แม่นซื้อให้นางตุ้ยเด้อพี่น้องซื้อให้เท่านะโมเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อจ้า แล้วก็มีข้าวสี่กล่องนะซื้อข้าวสี่กล่องแล้วก็ซื้อกัน ผ้าอันนี้ก็สี่สี่อัน แล้วก็ซื้อ หมักเพชรนำซื้อเครื่องมาเฮ็ดกินอันนี้อันนี้มีกะหล่ำมากินกับ ตำมะฮุ่งเด้อมีกะหล่ำแล้วก็มีถั่วดิน แล้วก็ซื้อข้าวปุ้น แล้วก็ได้เครื่องหอมพี่น้องเครื่องหอม เอามาเมี่ยนเห็ดมื้อแลงอันนี้เห็ดกับข้าวตอนแลงหัวสิไข่ ก็ได้ปลาร้าได้หมักเพชรเด้อจ้า หมักเพชรแห้งพี่น้องซึ่งเพชรแห้งนำเด้อจ้า เพชรแห้งวันนี้เราก็สิมาเตรียมตำ อ่าตำข้าวปุ้นกินกันเด้อพี่น้อง เงินทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าซื้อมาเนี่ยก็ มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซอยเหลือแม่จี้เด้อซอยเหลือเท่านะโมแล้วก็ซอยเหลือให้แม่จี้ ให้ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อเครื่องให้หลานซื้อแบบนี้แหละนี่ ที่คือเห็นนำกันนี่พี่น้องเมื่อกี้ก็ซื้อนั่นซื้อนี่ยังแผ่นเพิดด้วยพี่น้องแผ่นเพิดนี่ บ่มีอยู่ในมหาไซนี่มีแต่ไซใหญ่มันไซอันซ้ำเท้าอันนโมแล้วมันบ่มีเลยพี่น้องเมื่อกี้สิได้ออกไปซื้อละคุก อีก กะบัดนี้เฮาก็สิเตรียมก็มาขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ เอฟ ซี ที่สนับสนุนที่เข้ามาเบิ่งช่องแม่จีดก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณขอบใจเมิดทุกคนแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้หลานแล้วก็เป็นยายากินนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณในเพิ่น อายุมันควรยืนหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเด้อ คือสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้โชคให้ลาภเด้อสุขภาพแข็งแรงเอาสบายดีป้าลุงนะลูกนางกุ้งแห้งเลยพี่น้อง ก็มาปิดมักเพชรสิพากันสีพากันตำมังหุงกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เด้ พากันตำมังหุงกินแล้วก็ เฮ็ดใส่ละโขกเตรียมแล้วบ่บัดนี้มาเตรียมอารมณ์มักเพชรเลยบัดนี้
ถ้าตัวก็มาขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีเด้อที่ผากเงินให้ซื้อเครื่องนะโมเด้อขอบโมขอบใจหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรง ชูเจ็บชูไข้ อันเป็นอะไรก็ให้ดีเบิดเสีย
ให้จะว่าบ่เป็นพี่น้องว่าหลายว่า <laughs> ได้ได้ตอนนี้ เอามาเตรียมตำเพชรกันเลยพี่น้อง เต้นใส่ตาข่อยได้ยุบเกลือใส่แน่ มันสิบอดมอดกระบองข่อยได้เออ
อย่าเลย
ข่อยแย่มมันมอดกระบองข่อยเด้
ไปยากหรอก
แล้วแพงหยังกับบ่แพงคักแพงคือหน่วยตาข่อยว่า
อืม
หน่วยตาวิเศษวิโสเด้อพี่น้องเอ้ย มอดกระบองปึบนี่แล้ว
เอานี่ใส่ ขวดตำ
ลง
ไม่ใช่มาเล่น
ปาดมงเลนลงบ่นี่ ยับมันนี่ก่อน เอาใส่มะนาวบ่ดิ ปาดมะนาวบ่ดิ เออ หากว่าสิเฮ็ดแจ่ว
ผมว่ามันสิกินเบิด
ถ้าบ่เฮ็ดแล้วก็กินแบบนั้นก็ได้
เฮ็ดมาแล้ว
ปลาแดกน้ำตาลกะปิ นาง เอามาลงเก็บมากะปิฮะเออ
เอาพริกลงก่อนแล้ว
ใส่น้อยนึงกะปิอ่ะใส่พอมันหอมมันรสมีชาติ เอา ใส่กะปิ อืม นั่นละ แต่ไม่ต้องใส่หลายรสชาติมันสีหอมๆอำแลมนะ น้ำลายแตกจวก เออประมาณนั้นละ ใส่ผงนัว น้ำตาลเด น้ำตาลลงไป
ยั่วค่ะ
ยั่วคารุเลคุเลคุเล จ้าเป็นตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ยบัดนี่ มังหงลง คุเลคุเลอร่อยนะบัดนี้
ต่อมาสาวคุยก็ชิซิม
ซีมตามใจปรุงตามใจชอบมัน
เค็มไปหน่อยหนึ่ง
ขาดอะไรเออไปใส่
เกลือข้าวปุ้นที่เจ้าได้เมี่ยงอีกเด้
เออยุบกับข้าวปุ้นอีกไร
อ่าเกลือเมี่ยงกับข้าวปุ้นอีกเด้
ต่อมาก็สิใส่ เม็ดผักกระเฉดหรือผักกระถินเด้อ
เออ ใส่ ลงไป
พอบอก
อีกเออประมาณนั้นละมันจังแซ่บๆอร่อย น้ำลายแตกพี่น้องปองปาย สุขุสุคน ยวกยั่วยั่ว เสร็จแล้วพี่น้องตำหุ่ง
มาจ้ายั่วยั่ว
ยั่วยั่ว แซ่บๆ ลืมหมกถั่วดินพี่น้องเอาหมกถั่วดินใส่ก่อน
ใส่เลยพี่น้อง
<laughs> ถั่วลิสงขั่ว
ให้มันมันพี่น้องเวลายำนะมันมันมัน
แซ่บขนาด แซ่บขนาดเลย เสร็จแล้วจ้า ตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้ อันนี้ก็คือแจวแจวที่กินกับมังหงแจวหวาน แจวถั่วดินเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นก็คือสั่วไก่แม่จีด ต้มไก่สั่ว มากินเขาก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยพี่น้องให้คลิปนี้มาหอนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย